วันนี้โค้ชอัยจะพาคุณไปตรวจสุขภาพแคมเปญโฆษณา และสอนวิธีการทำโฆษณาแบบที่คนในเอเจนซี่เขาทำกันผ่าน TikTok Ads Manager TikTok Ads Manager คือเครื่องมือที่จะทำให้คุณสามารถโปรโมทธุรกิจของคุณได้ผ่านโฆษณาบน TikTok วิธีการเข้าถึง TikTok Ads Manager ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่คุณนะคะหยิบแล็ปท็อปและเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะคะพิมพ์คำว่า ads dot tiktok dot com นะและเข้าสู่ระบบได้เลยทันที ในกรณีที่คุณมีบัญชีโฆษณาอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่มีบัญชีโฆษณานะคะ เป็นมือใหม่สุดๆเลย เราขอแนะนำให้คุณไปดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ อย่าเพิ่งรีบสร้างโฆษณานะคะ ก่อนอื่นเราขอสอนสิ่งที่สำคัญที่สุดให้กับคุณก่อน นั่นก็คือโครงสร้างโฆษณานั่นเองค่ะ โครงสร้างโฆษณานะคะ มันเปรียบเสมือนแผนในการทำงานของเราค่ะซึ่งโดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดก็ตามแต่นะคะ โครงสร้างโฆษณาจะมี สาม สิ่งนี้ที่เหมือนกันค่ะ โดยโครงสร้างแรกนะคะที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือแคมเปญค่ะ เหมือนว่าวันนี้คุณเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา คุณสร้างโฟลเดอร์ชิ้นงานนะคะ ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าแคมเปญนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องตั้งค่าและเลือกก็คือวัตถุประสงค์โฆษณา วัตถุประสงค์โฆษณาคือการเลือกว่าคุณอยากจะให้โฆษณาชิ้นนี้มันให้ผลลัพธ์อะไรมากับธุรกิจของคุณ ระดับถัดมาลงมาด้านล่าง คุณจะเห็นว่าภายใต้แคมเปญมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ากลุ่มโฆษณาหรือ Ad Group ค่ะสำหรับ Ad Group นี้นะคะขอนิยามเลยว่ามันคือการเลือกว่าคุณจะยิงโฆษณาไปให้ใครดูนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วคุณยังสามารถเลือกตำแหน่งที่วางโฆษณาไปจนถึงเรื่องของงบประมาณด้วย และสุดท้ายแล้วภายใต้กลุ่มโฆษณานะคะ คือ Ad หรือว่าชิ้นงานโฆษณาของคุณนั่นเองค่ะซึ่งนั่นก็เกิดจากการที่คุณมีการทำวิดีโอไว้แล้วในช่อง TikTok ของคุณนะคะ หรือว่าคุณจะนำวิดีโอใหม่มาใช้เป็นโฆษณาก็ได้เช่นกันค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่คุณจะมาลงมือสร้างแคมเปญโฆษณาบน TikTok Ads Manager กันแล้วนะคะ อันดับแรกค่ะเข้าไปที่ ads dot tiktok dot com แล้วทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าสู่บัญชีโฆษณาของคุณนะคะ เมื่อเข้ามาในบัญชีโฆษณาแล้วนะคะ ให้คุณมองหาปุ่มที่เขียนว่าสร้างโฆษณาแล้วทำการกดได้เลยค่ะ เมื่อคุณเข้ามาเนี่ยคุณจะเห็นว่าวัตถุประสงค์โฆษณา คุณจะทำโฆษณาเพื่อให้ได้ผลลัพธ์อะไร เราลองมาดูกันนะคะสำหรับกลุ่มแรกนะคะ ในกลุ่มการรับรู้จะมีวัตถุประสงค์ที่เรียกว่าการเข้าถึง การเข้าถึงจะช่วยทำให้คนเห็นโฆษณาของคุณได้มากขึ้น แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ได้อยากให้เห็นอย่างเดียวนะคะ อยากให้มี engagement ด้วยนะ เราก็จะมาดูในเรื่องของกลุ่มการพิจารณาหรือ consideration ในกลุ่มนี้นะคะก็จะมีวัตถุประสงค์ที่ชื่อว่าจำนวนผู้เข้าชม ตัวนี้จะเป็นการเน้นคนคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ หรือยอดชมวิดีโอ ตัวนี้จะเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปของคุณ หรือการโต้ตอบของชุมชน คือการซื้อโฆษณาเพื่อเพิ่มโอกาสให้มีผู้ติดตามเข้ามาในบัญชี TikTok ของเรานั่นเอง และส่วนสุดท้ายนะคะ conversion สำหรับกรณีคนที่มีแอปพลิเคชัน มีเว็บไซต์นะคะ หรือว่าอยากจะ drive ยอดขาย แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างอีกสักนิดนะคะ คุณจะเห็น การตั้งค่าตรงนี้นะคะ จริงๆการตั้งค่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าสำหรับคนที่ทำมาสักพักหนึ่งและ Advanced และในส่วนนี้นะคะขอแนะนำให้ข้ามไปก่อนสำหรับมือใหม่นะทีนี้สิ่งที่สำคัญคือการตั้งชื่อแคมเปญค่ะเพราะถ้าคุณไม่ตั้งชื่อแคมเปญเวลาคุณกลับมาอ่านผลลัพธ์คุณอาจจะงงว่าเอ๊ะแคมเปญนี้มันคืออะไรนะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ตั้งเป็นอะไรก็ได้ที่คุณจะจำได้ว่าแคมเปญนี้คืออะไรยกตัวอย่างเช่นนะคะ New Promotion สองพันยี่สิบห้า แบบนี้ก็ได้นะคะให้เรารู้ว่าโอเคเป็นโปรโมชั่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะหลังจากนั้นให้คุณกดปุ่มดำเนินการต่อได้เลยใน ad group นี้นะคะจะมีคำถามมากมายที่คุณต้องตอบให้ได้แต่คำถามข้อที่หนึ่งค่ะคุณต้องตั้งชื่อกลุ่มโฆษณาก่อนกลุ่มโฆษณาเนี่ยไอขอแนะนำให้ตั้งเป็นอะไรที่คุณจะจำได้และดูปุ๊บสามารถตอบได้เลยว่ากลุ่มนี้คืออะไรส่วนคำถามข้อที่สองตำแหน่งที่วางโฆษณาทีนี้คำถามข้อถัดมาคือเรื่องของการเลือกกลุ่มเป้าหมายค่ะสำหรับกรณีที่เรายังไม่เคยมีข้อมูลใดๆมาก่อนไม่มีกลุ่มเป้าหมายเก่าๆในอดีตเราต้องเลือกคนใหม่เท่านั้นนะคะในกรณีนี้เนี่ยทาง TikTok เขาก็จะมีเกณฑ์ให้เราสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ซึ่งสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณสังเกตคือตรงมุมขวาบนนะคะคุณจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มผู้ชมที่สามารถใช้ได้เนี่ยหมายความว่ากลุ่มผู้ใช้งานนะคะณปัจจุบันที่เราจะยิงโฆษณาไปถึงเนี่ยมีประมาณกี่คน ตอนนี้ดูนะห้าสิบสองล้านโอ้โหเยอะมากเลยค่ะเกินไปไม่น่าใช่กลุ่มเป้าหมายของเราแน่ๆหน้าที่ของเราคือต้องเข้าไปปรับแต่งนะคะเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการจริงๆนั่นเองค่ะซึ่งเกณฑ์ในการเลือกนะคะมีหลากหลายมากๆเราลองมาดูกันดีกว่าค่ะเกณฑ์แรกนะคะตามข้อมูลประชากรศาสตร์ค่ะอันดับแรกเนี่ยคือที่ตั้งอ่ะลองมาดูกันต่อนะคะเรื่องของการเลือกอายุนะเห็นไหมคะตอนนี้เหลือแค่ สิบสามจุดแปด ล้านแล้วแต่ยังไม่พอค่ะเพราะว่าโจทย์ของเราเราตั้งไว้ว่าเราอยากจะเลือกเป็นเพศชายนะคะพอเลือกเป็นเพศชายปุ๊บเหลือ หกจุดเก้า ล้านแล้วนะคะยิ่งเลือกก็จะยิ่งแคบลงนั่นเองค่ะสำหรับถัดมาภาษานะคะเราจะเลือกว่าจะเป็นคนที่ใช้ภาษาไหนถัดมาคือเรื่องของกำลังซื้อค่ะอยากเลือกเป็นคนที่ใครก็ได้เลยไหมหรือว่าจะเลือกเป็นคนที่มีกำลังซื้อสูงสำหรับกรณีถัดมานะคะในส่วนของผู้ชมค่ะตรงนี้เนี่ยคือการเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เราเคยมีข้อมูลอยู่ก่อนแล้วแต่ถ้าคุณนะคะยังไม่เคยมีข้อมูลอะไรใดๆมาก่อนนะคะในส่วนของผู้ชมตรงนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะคะปล่อยทิ้งไว้ได้เลยแล้วเลื่อนลงมาดูสิ่งที่สำคัญตรงนี้ค่ะสิ่งนี้นะคะเรียกว่าความสนใจและพฤติกรรมตัวนี้แหละจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะยิงโฆษณาไปหากลุ่มเป้าหมายที่มีพฤติกรรมและความสนใจแบบไหนซึ่งปัจจุบันนี้นะคะคุณสามารถเลือกได้หลากหลายมากๆเลยค่ะลองมาดูกันค่ะอันดับแรกนะคะลองเปิดเมนูนี้ออกมาดูก่อนคุณจะเห็นว่านี่นะคะอันดับที่หนึ่งความสนใจความสนใจเนี่ยคือกลุ่มเป้าหมายที่มีการสนใจหรือดูคอนเทนต์อะไรบางอย่างบางสิ่งซึ่งการเลือกตรงนี้เนี่ยเลือกจากความสนใจนะจะเป็นการเลือกแบบมวลรวมองค์รวมนะคะเรายังมีการเลือกจากการโต้ตอบกับวิดีโอได้ด้วยค่ะอ่ะลองมาดูการโต้ตอบกับวิดีโอตรงนี้นะคะมีความหมายว่าอะไร มันคือการไปดึงกลุ่มเป้าหมายที่เคยมี interact กับวิดีโอต่างๆ ที่เกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้บน TikTok ภายใน สิบห้า วันที่ผ่านมา โอ้โห อันนี้นี่กลุ่มเป้าหมายของคุณแท้ๆเลยนะ ถัดมานะคะคือการโต้ตอบกับ Creator ค่ะ คือการไปดึงกลุ่มเป้าหมายที่มีการโต้ตอบหรือว่าติดตามพวกบัญชีของ Creator ที่อยู่ในหมวดหมู่ต่างๆ เหล่านี้นะคะและตัวสุดท้ายตัวที่ไอชอบมากๆนะคะนั่นก็คือการเลือกกลุ่มเป้าหมายจากการโต้ตอบกับแฮชแท็กนั่นเองค่ะ คุณสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายจากคนที่ดูคอนเทนต์ที่มันถูกติดแฮชแท็กอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยได้ภายใน เจ็ด วัน ซึ่งเรานะคะสามารถเลือกจากชุดแฮชแท็กที่เขามีตรงนี้รวมๆไว้ให้เราแล้ว หรือเราจะพิมพ์ลงไปเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนถัดมานะคะในการตั้งค่า Ad Group การเลือกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่เรื่องเงินเงินทองทองก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ขอพาไปเล่าเรื่องของการตั้งงบประมาณและการประมูลกันก่อนดีกว่า ในปัจจุบันนี้นะคะ การตั้งค่างบประมาณเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ สอง แบบค่ะ แบบแรกเราเรียกว่าแบบ Daily ก็คือการกำหนดงบประมาณแบบรายวัน กับส่วนที่ สอง เราเรียกว่าการตั้งค่างบประมาณแบบ Lifetime ค่ะ Lifetime คือตลอดอายุการใช้งาน สมมุติเราบอกว่าเรามีงบประมาณ เจ็ดพัน บาทสำหรับ เจ็ด วัน ถ้าเป็น Daily เราใส่วันละ หนึ่งพัน แต่ถ้าเป็น Lifetime เราจะต้องใส่ที่ เจ็ดพัน บาทลงไปนะคะ แต่เราจะต้องกำหนดวันหมดอายุแคมเปญด้วยว่าตั้งค่าไปเลยให้มันไปหมดอีก เจ็ด วันข้างหน้า และส่วนถัดมานะคะ เรื่องของการประมูลค่ะสำหรับการประมูลเนี่ยปัจจุบันนี้มีโมเดลให้คุณเลือก สอง รูปแบบ แบบที่ หนึ่ง เราเรียกว่า cost cap cost cap นะคะ มันคือการที่เราบอกระบบว่าเราเนี่ยจะประมูลที่ราคาประมาณเท่านี้นะ และให้ผลลัพธ์นะคะ มันอยู่ในช่วงที่ต้นทุนเนี่ยมันไม่เกินราคาที่เราประมูลไปมากหรือต่ำกว่านะ ถ้าเป็นไปได้พยายามทำให้มันต่ำกว่าหรือใกล้เคียง เหมาะกับคนที่ต้องการจะควบคุมงบประมาณนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยพอประมาณได้แต่ว่าต้นทุนต้องไม่เกินกว่าที่ตั้งไว้เป็นสาย play safe นิดหนึ่ง กับอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่า maximum delivery ค่ะ maximum delivery เนี่ยคือการที่เรามุ่งเน้นผลลัพธ์ให้เยอะที่สุดนะคะ ให้มันมีการนำส่งให้มากที่สุด ต้นทุนเนี่ยจริงๆไม่เป็นไรจะแพงขึ้นไปอีกสักหน่อยนึงก็ไม่มีปัญหา และเมื่อตั้งค่าทั้งหมดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่คือการตั้งค่า Ad Group ให้คุณกดปุ่มดำเนินการต่อได้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ตามโครงสร้างโฆษณาแคมเปญ Ad Group Ad Ad คือเลเวลสุดท้ายที่เราต้องทำค่ะ อันดับแรกนะคะ ตั้งชื่อโฆษณากันก่อน วิธีการตั้งชื่อโฆษณาเหมือนเดิมเลยนะคะ ตั้งเป็นอะไรที่คุณจะจำได้ง่ายที่สุด เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะคะสำหรับบัญชีโฆษณาที่มีการผูกบัญชีไว้แล้วเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะไปดึงตัวตนบัญชี TikTok ของเราเนี่ยที่เข้ามาผูกกับบัญชีโฆษณาไว้ทำให้เราไม่ต้องมาตั้งค่าอะไรใหม่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราก็จะเห็นว่านี่ไงเราสามารถไปดึงโพสต์บน TikTok ที่เรามีเนี่ยมาใช้งานได้อ่ะลองดูกัน นี่นะคะ ระบบเขาก็จะไปดึงโพสต์นะคะที่อยู่บนช่องของเรามาให้ ตัวอย่างเช่นอ่ะเราอยากเอาอันนี้มาใช้ เราก็ทำปุ่มนี้เลย ติ๊กถูกนะคะ เลือกอันนี้แหละ แล้วกดดำเนินการต่อ โฆษณาตัวนี้ก็จะถูกดึงมานะคะ เราก็สามารถใช้ข้อความโฆษณาจากตรงนั้นได้เลย โดยไม่ต้องปรับแก้อะไรเลยค่ะ คุณสามารถนำคอนเทนต์ออร์แกนิกที่มีอยู่มาเลือกใช้ในการทำโฆษณาได้เลย และเมื่อเราเลือกทั้งหมดตรงนี้หมดแล้วนะคะ ตั้งค่าทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อย สามารถกดปุ่มเผยแพร่ทั้งหมด เพียงเท่านี้คุณก็จะได้แคมเปญโฆษณาแคมเปญแรกผ่าน TikTok Ads Manager แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้คาดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าแคมเปญที่สุขภาพดีเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากอะไร เพียงแค่คุณวางแผนก่อนยิงแอดเสมอ แล้วอย่าลืมมาตรวจผลหลังจากยิงแอดเสร็จแล้วผ่านทาง TikTok Ads Manager เท่านี้ก็จะทำให้แคมเปญของคุณมีสุขภาพที่ดี แข็งแรงและสร้างผลลัพธ์ได้ตามที่ธุรกิจต้องการมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ